Flight Sling หนึ่ง ลิตร สามารถใส่ DJI Osmo Nano ได้พร้อมกับ accessory ของเขาแล้วก็ของใช้ส่วนตัวของเราด้วย ตัวกล้องแล้วก็โมดูลของมันติดกันไว้แบบนี้ แล้วก็ตัวจุ๊บกระจก ตัวสายห้อยคอใส่ลงไปเลย เห็นเปล่าว่ามันยังมีพื้นที่สำหรับใส่ของส่วนตัวของเรา โทรศัพท์ iPhone สิบหก Pro Max ใส่เคส ใส่เข้าไปที่ช่องสำหรับใส่โทรศัพท์นะตรงนี้ ตรงนี้ก็จะมีอีกสองช่องนะ ก็จะใส่เงินสดเข้าไป พกไว้เผื่อ ใส่บัตร จริงๆ ช่องเนี้ยใส่ได้อีกตั้งหลายใบ ก็ใส่เข้าไปเท่านี้ก่อน เอาเท่าที่จำเป็น ช่องข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะ สำหรับนักเดินทาง อาจจะต้องพกพาสปอร์ต ข้างหลังตรงนี้เป็นช่องแม่เหล็ก ใส่ลงไปอย่างนี้ได้เลย แล้วก็ซิปหน้า ก็ยังใส่ของได้อีก เพราะมีพวงกุญแจด้วยนะ เราก็จะใส่หูฟัง AirPods คัตเตอร์ มีดพกอะเนาะ สำหรับสาวๆนะสะพายได้แบบนี้ หรือสะพายแบบ cross body ก็จะเป็นแนวนี้ หยิบใช้สะดวก ความยาวสายปรับได้นะ ปรับให้สั้นหน่อย ก็ชอบสะพายไหล่เดียว
สำหรับผู้ชายนะฮะสะพายคาดอกก็จะออกมาเป็นแบบนี้ครับ แล้วเวลาหยิบใช้งานนะฮะ เปิดออกมาแบบนี้หยิบกล้องออกมาถ่ายจึ๊กจึ๊กจึ๊กเก็บ หรือว่าสะพายไว้ด้านหลังก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ สวิงมาข้างหน้า หยิบใช้งาน ถ้าใครชอบสะพายยาวเป็นแบบเหมือนทรง Messenger ยาวสุดเลยผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เซน ก็จะมาอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็สายสามารถจะถอดออกได้เป็นระบบ Maglock C ติดเข้าไปก็ง่ายๆ แค่วาง แล้วก็ดึง ถอดก็จิ้มปุ๊บ